ไปกันที่ชุมพรแล้วก็ระนองนะคะสองจังหวัดนี้มีรายงานนะคะว่าตอนนี้เริ่มที่จะคลี่คลายแล้วค่ะถนนเพชรเกษมแล้วก็การสัญจรในพื้นที่ส่วนใหญ่กลับมาใช้การได้นะคะขณะที่การรถไฟสายใต้ยังคงประกาศหยุดวิ่งให้บริการบางขบวนชั่วคราวค่ะ นี่เป็นภาพตอนที่เจ้าของรถที่เขาพยายามจะขับฝ่ากระแสน้ำในพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลวังตะกออำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะคะ ระหว่างที่เขาขับไปเนี่ยเครื่องยนต์ไปดับกลางน้ำเจ้าของรถก็พยายามปีนออกมาจากทางหน้าต่างแต่ว่าพลัดตกน้ำไปก่อนที่จะลุกขึ้นแล้วก็เดินฝ่ากระแสน้ำออกไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะคะหลังจากน้ำในพื้นที่เนี่ยท่วมสูงและทีมข่าวของ ThaiPBS ก็สามารถเก็บภาพเมื่อสักครู่เอาไว้ได้นะคะที่อำเภอหลังสวนเนี่ยเป็นจุดสุดท้ายที่รับน้ำจากอำเภอพะโต๊ะแล้วก็คลองสาขาก่อนที่จะระบายลงทะเลแม่น้ำหลังสวนบางจุดยังล้นตลิ่งแต่ฝนเริ่มลดลงก็ทำให้การระบายน้ำเริ่มดีขึ้น พื้นที่ลับลุ่มริมทะเลอย่างเช่นตำบลทุ่งตะไคร่อำเภอทุ่งตะโกน้ำเริ่มลดลงนะคะแม้ว่าบางจุดยังมีน้ำท่วมในพื้นที่ติดคลองส่วนชาวประมงในอำเภอทุ่งตะโกหยุดออกเรือชั่วคราวค่ะเนื่องจากคลื่นลมแรงร้านอาหารริมทะเลปิดให้บริการชั่วคราวเพื่อความปลอดภัย อำเภอเมืองชุมพรน้ำลดอย่างรวดเร็วนะคะแต่ว่าความเสียหายจากน้ำท่วมฉับพลันส่งผลกระทบอย่างหนักต่อหลายครอบครัว ส่วนที่ถนนเพชรเกษมสาย 41 ค่ะซึ่งเป็นเส้นทางหลักสู่พื้นที่ภาคใต้ตอนนี้น้ำลดจนใกล้เข้าสู่ภาวะปกติรถทุกชนิดสามารถสัญจรได้แล้วนะคะแต่ว่าสองข้างทางในพื้นที่ลุ่มยังคงมีน้ำขังอยู่ค่ะสำหรับการรถไฟสายใต้ยังหยุดให้บริการ 18 ขบวนแล้วก็ปรับสถานีต้นทางปลายทาง 8 ขบวนชั่วคราวเนื่องจากรางรถไฟระหว่างสถานีวิสัยและสถานีรถไฟสวีได้รับความเสียหายเพื่อความปลอดภัยการรถไฟจึงงดเดินรถจนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ ส่วนที่จังหวัดระนองค่ะสถานการณ์น้ำท่วมคลี่คลายแล้วเช่นกันนะคะยังในพื้นที่บ้านสองแพรกตำบลลำเลียงอำเภอกระบุรีซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดของอำเภอกระบุรีก็มีการระดมรถน้ำจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใกล้เคียงไปสนับสนุนรถฉีดน้ำทำความสะอาดบ้านเรือนประชาชนแล้วก็โรงเรียนโดยมีครูนักเรียนตำรวจและก็ทหารได้ร่วมกันทำความสะอาดโรงเรียนแล้วก็บ้านพักนะคะ นายคงกฤษ ฉัตรมาลีรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดระนองพร้อมด้วยนายณรงค์ชัยสกุลอ่อนในอำเภอกระบุรีป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยผู้บริหารท้องถิ่นก็ร่วมกันให้กำลังใจและก็รับฟังปัญหาความเดือดร้อนจากประชาชน สำหรับเหตุอุทกภัยในพื้นที่กระบุรีครั้งนี้มีบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบประมาณ 1,100 หลังคาเรือนนะคะแต่ว่าความเสียหายน้อยกว่าครั้งที่ผ่านมาเนื่องจากประชาชนได้รับการแจ้งเตือนจากหน่วยงานราชการโดยได้เตรียมความพร้อมยกเข้าของเอาไว้บนที่สูงแล้วก็นำยานพาหนะไปจอดไว้ในที่สูงนะคะซึ่งเป็นการเตรียมรับมือกับสถานการณ์ได้ดีกว่าทุกครั้งค่ะ